Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ แล้วก็วันนี้เนาะก็เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด นะคะ
อ่าเรียกได้ว่าเข้าช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์
ใช่เกือบจะกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้ว แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีอีเวนต์หลักเนาะก็คืออีเวนต์ของวันวาเลนไทน์
หลายๆคนอาจจะอยากฟังว่าแบบเออช่วงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเป็นความโดดเด่นในเรื่องของเฮ้ยมันจะเป็นวาเลนไทน์แล้วมันจะโดดเด่นเรื่องความรักไหมเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะลุงแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไอ้เรื่องความรักเนี่ยแหละมันเข้มข้นแต่ว่ามันจะเลยจากสัปดาห์ที่หลังวาเลนไทน์ไป
อ่า ก็คือหมายความว่าอาจจะเป็นใน
อืม
อี พี
ถัดไปที่มันจะแบบเฮ้ยเรื่องความรักมันเข้มข้นมากเดี๋ยวเราจะได้เห็นการชิงรักหักสวาท <laughs> อะไรแบบนั้น
ถัดไป อ่า อ่างั้นเท่ากับว่า อี พี นี้เป็นเหมือน พรีวิว ก่อน
ใช่เป็นพรีวิวของ
อ่า
สัปดาห์นั้นนะคะ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้มีดาวย้ายหนึ่งดวง ก็คือดาวอะไรคะ
ใช่ สัปดาห์นี้เนี่ยมีดาวย้ายหนึ่งดวงก็คือดาวอาทิตย์หลายคนฟังแล้วมันจะขัดใจนิดนึงเนาะดวงอาทิตย์กับดาวอาทิตย์
เออแบบทำไมเรียกดาวอะไรอย่างงี้
อ่าแต่ว่าเราเราเรียกว่าดาวหมดเลยเนาะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในสัปดาห์นี้นะคะปกติแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายกันทุกเดือนอยู่แล้วถ้าเป็นปฏิทินที่พิมพ์ใช้เนี่ยเขาจะย้ายประมาณกลางๆเดือนถ้าเป็นฝรั่งหน่อยเนี่ยเขาก็จะย้ายตั้งแต่ประมาณแบบปลายเดือนก่อน
อืม
อ่ะเราก็จะชอบถามว่าเฮ้ยหนูเกิดราศีอะไรกันแน่นะคะเพราะว่าเฮ้ยถ้าเป็นฝรั่งหนูเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นของไทยมันเป็นแบบนี้สาเหตุมาจากดวงอาทิตย์นี่แหละเวลามันเข้าสู่ขอบเขตของราศีอะไรอ่ะเราจะนับว่าช่วงเวลานั้นน่ะเข้าสู่ราศีนั้นแล้วอันนั้นพูดถึงราศีแบบวันที่นะแต่ว่าเวลาเราดูดวงเนี่ยยังไงเราก็ใช้ราศีแบบลัคนาราศีอยู่ดีการที่จะพูดว่าดวงอาทิตย์ย้ายปุ๊บอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่ topic หลักๆเลยมันเหมือนกับเป็นตัวบอก season บอกว่าเดือนนี้เนี่ย topic มันจะประมาณนี้ในภาพรวมมันจะเดินไปแนวนี้นะ
อืม เนี่ยทิศทางนี้นะ
ทิศทางนี้นะแล้วก็พอมาถึงตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็น season ของกุมอ่ะเป็นจังหวะของราศีกุมช่วงนี้อาจจะพูดถึงคนที่ในหมู่มากราศีกุมเนี่ยมักจะไปสัมพันธ์กับคนในหมู่มากเอ่ยหรืออะไรลักษณะนี้นะมันอาจจะไม่ได้ใช่ม็อบโดยตรงก็ได้แต่ว่าคนหมู่มากประชาชนหรือแนวแนวนั้นมันก็จะเป็น topic ไปเรื่องประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าถ้าในดวงประเทศเนี่ยก็อาจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรืออะไรแบบนี้ได้เช่นกันแล้วก็ประชาชนที่สัมพันธ์กับการเงินนะคะ
อืม
แต่สำหรับเหมือนกับดวงอาทิตย์ย้ายเนาะคนที่มีดวงอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวค่ะเขาก็จะเป็นคนราศีสิงห์เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยจะมีอิทธิพลมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็คือได้รับผลกระทบเนาะแล้วก็เวลามีเรื่องอะไรแดงขึ้นเนี่ยคนราศีสิงห์อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ part นั้นๆใช้คำนี้ดีกว่า
อาก็คือเรียกได้ว่ามีอิทธิพลมากเป็นพิเศษ
ใช่อิทธิพลมากหมายถึงเรื่องเกิดขึ้นกับเขาหรือเขาไปสัมพันธ์กับเรื่องเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีแรงเยอะนะเพราะว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยดวงอาทิตย์หรือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาค่อนข้างอ่อนแรงประมาณนึงต่อให้เรื่องเกิดกับเขาเยอะแต่อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ตำแหน่งดวงอาทิตย์ในช่องราศีกุมเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่แบบเสียชื่อเสียงได้หรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องฉาวอะไรเงี้ยต้องระวังในช่วงนี้แหละ
อืม ช่วงเวลานี้
ใช่ไม่ใช่เฉพาะราศีสิงห์ราศีเดียวนะหมายถึงว่าทุกๆคนถ้ามีเรื่องที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องของเราที่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องของคนอื่นก็จะต้องระมัดระวังในช่วงนี้เช่นเดียวกัน
อืม
อ่ะอันนี้คือภาพรวมแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่
แต่ละราส
ราศีใช่แต่ละราศีนะคะแอบบอกนิดนึงว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันย้ายตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนาะและจะอยู่ในตำแหน่งนี้จนถึงวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก่อนที่เขาจะย้ายอีกทีเข้าสู่ราศีมีนเพราะฉะนั้นคำทำนายนี้ก็จะกินเวลาเอ่อประมาณเกือบเดือน
ี อ่า เดี๋ยวเราไปสู่การทำนายของแต่ละราศีเลยดีกว่า
ค่ะแต่การทำนายของแต่ละราศีในสัปดาห์นี้เนาะเราก็จะพูดถึงดวงอาทิตย์ย้ายเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็จะแบบมี topic อื่นๆที่อ่านควบรวมกันหรือว่าใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่อยากรู้เรื่องดวงอาทิตย์ย้ายอย่างเดียวว่ะฉันอยากรู้ว่ามันจะสัมพันธ์กับเรื่องงานเฮ้ยเรื่องความรักฉันจะเป็นยังไงวันนี้พิมก็เลยเอา topic นี้มาให้ด้วย
ราศีมิถุน
ชาวราศีมิถุนเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ามีปัญหากับเพื่อนมาเพราะว่าดวงอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวตำแหน่งที่พูดถึงเพื่อนถ้าไม่ใช่เพื่อนก็จะเป็นการสื่อสารการคมนาคมต่างๆนานาเนาะแล้วก็เหมือนสังคมแวดวงที่เราสนิทด้วยแล้วมันมีปัญหาเราอาจจะเหมือนไปอยู่ท่ามกลางแวดวงสังคมนึงเพิ่งเปลี่ยนสังคมใหม่ไปเจออันนี้แล้วก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นไม่ได้เจอแล้วแบบเฮ้ยนี่มันคือที่ที่ของเราอะแต่ว่าเราก็ไปอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าจับพลัดจับผลูยังไงไปอยู่ตรงนี้อะเนาะ
อืม
ทีนี้หลังจากดวงอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์ย้ายไปอะเราอาจจะเจอสังคมใหม่ๆจากการที่มีผู้ใหญ่แนะนำเพื่อนใน Tinder บอกเราเอยหรืออะไรเงี้ยซึ่งอาจจะถูกบอกต่อมาอีกที่เป็นสังคมของคนนั้นคนนี้คนโน้นมันอาจจะยังไม่ใช่สังคมที่ใช่ที่เราอยากได้ที่สุดอะแต่คิดว่านี่น่าจะเป็นจังหวะแรกที่เรารู้สึกว่าเออเราเจอเพื่อนใหม่เราลองไปคบหรือว่าคุยกับเขาดีแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้สนิทสนมกับเขามากขนาดนั้น มันอาจจะยังไม่ใช่ที่สุดที่เราชอบขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีสังคมใหม่เพื่อนใหม่เข้ามาสนับสนุนมาช่วยเหลือเราเป็นผู้ใหญ่มาช่วยบอกว่าเฮ้ยไปทางนั้นสิทางนั้นนะเดี๋ยวเราอาจจะเจอสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จหรือว่าดีก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าทำงานออนไลน์มันจะดีกว่าเนาะเพราะว่า flow ของดวงดาวเนี่ยมันดูไปอยู่ในออนไลน์อยู่อะไรที่มันเป็นเบื้องหลังเป็นที่ไม่เห็นหน้าแล้วก็สัมผัสตัวมากกว่าการที่แบบเรามาเจอกันแบบตัวต่อตัวอะไรเงี้ยถ้าไปแนวแนวนั้นหรือว่าถ้าจะคุยกับใครมาเจอแบบเริ่มจาก Tinder เริ่มจากแบบ add Facebook อย่างเงี้ยก็อาจจะ work กว่าเดินไปไปเดินห้างชอบจังเลยขอเบอร์อย่างเงี้ยอ่า
อา ก็คือเป็นเรื่องของออนไลน์มากกว่า
ใช่ใช่อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่แบบเป็นเรื่องของสังคมเพื่อนแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ทำให้ราศีมิถุนเนี่ยแบบมันโอเคด้วย nature ของคนมิถุนน่ะเขาเป็น extrovert แต่ว่าบางคนเป็น introvert ได้นะถ้าบังเอิญเดือนที่เกิดพอดีอ่ะดาวพุธไปตกอยู่ในตำแหน่งสามตำแหน่งที่ไม่ดีคืออริมรณะวินาศอ่ะจะทำให้เราเป็น introvert
อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้ nature เป็น extrovert อ่ะคือต้องออกจากบ้านไปปาร์ตี้แต่ว่าพอไปอยู่ปาร์ตี้ฉันไปอยู่มุมอะไรอย่างเงี้ยมันจะประมาณนั้นขัดกับชีวิตประจำวันต้องไปทำอาชีพที่ต้องไปเจอคนแต่กูชอบอยู่คนเดียวหรืออะไรประมาณเนี้ยนะเออแต่ว่าโดย nature แล้วอะก็จะเป็นแบบนั้นการที่เริ่มมีสังคมใหม่ได้ออกไปนอกบ้านมีเพื่อนอย่างเงี้ยมันเติมเต็มคนที่เป็นราศีมิถุนนะมากขึ้นพอเราฟังก็บอกว่าเอ้ยมีสังคมใหม่มันก็ไม่ได้อะไรมากใช่ไหมแต่ว่าเป็นกับคนมิถุนนะมันสำคัญกับคนอื่นนะอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นแต่ราศีมิถุนจะสามารถได้ผลประโยชน์จากมันเนี่ยได้แบบปลายปลายเดือนกุมภานั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองส่วนตัวงานเนี่ยจะดีขึ้นเนี่ยชาวมิถุนจะต้องรอดาวพฤหัสย้ายอะรุ่งซึ่งดาวพฤหัสย้ายประมาณวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
อืม ก็คือกินเวลานานเหมือนกันในเรื่องของการงาน
ใช่ ใช่อันนี้คือภาพใหญ่นะแบบเรารู้ว่า direction เราจะไปประมาณเนี้ยคือยี่สิบแปดมีนาแต่ภาพเล็กๆที่ทำให้ชาวราศีมิถุนแบบขยับไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเรามองว่ายี่สิบกว่าๆของเดือนกุมภาพันธ์น่ะก็จะเริ่มมองเห็นแล้วล่ะว่าเราอ่ะจะไปข้างหน้ายังไงเราจะอะไรยังไงส่วนถ้าใครตกงานมาในช่วงนี้ก็ยังบอกเหมือนกันว่าต้องปลายกุมภาพันธ์จริงๆถึงจะแบบหางานใหม่ที่ถูกใจได้อะไรประมาณนี้ชาวมิถุนต้องอดทนเรื่องงานหน่อยเนาะเพราะว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาจะเป็นช่วงเดี๋ยวเปลี่ยนงานเดี๋ยวต้องออกจากงานเดี๋ยวโดนผู้ใหญ่เพ่งเล็งเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้อะไรลักษณะเนี้ยแต่จริงๆมันจะหมดแล้วล่ะแค่จบสิ้นปีเนี้ยไอ้จังหวะที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนงานอีกแล้วอะไรเงี้ยโดนเพ่งเล็งอ่ะมันจะจบแล้วประมาณนั้นจริงๆจังหวะมีนาคมเนี่ยมันดีขึ้นไปแล้วแต่มันจะมีเปลี่ยนอีกปลายปีอีกรอบนึงก็เลยบอกว่ามันต้องจบสิ้นปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องงานอดทนหน่อยค่ะก็เดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วเนาะ
อา เดี๋ยวไปเรื่องการเงินล่ะ
เรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนค่ะเขาบอกว่าจริงๆมันเริ่มดีมาสักพักแล้วก็คือมีรายได้อะเข้ามาแต่มิถุนน่ะเขามีดาวที่เป็นการเงินที่เป็นรายได้เข้ามาแล้วมันเป็นดาวที่ ใจเร็วด้วย
อืมใจเร็วในที่นี้คือ
คำว่า จ่ายเก่ง
อา
โหชอบใบนี้มากเลยกระเป๋าฉันซื้อเลยกดอ่า
Passion ในการ จ่ายเงิน
ใช่มี passion ในการจ่ายเงิน process ที่ชอบที่สุดอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ได้กระเป๋าหรือสิ่งที่เราชอบมาแต่เป็นช่วงที่เราจ่ายเงิน อะไรประมาณนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนมีเงินเข้ามาได้นะคะต่อให้การงานไม่ค่อยดีก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมเงินดีเฮ้ยหรือว่าอันนี้ตกงานแล้วได้เงินวะเพราะว่าการงานมีโอกาสที่จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงตกงานได้แล้วก็มีดวงได้เงินอ่ะเออเราไม่รู้นะหลายคนอาจจะเจอไม่เหมือนกันแต่ว่ามันประมาณว่างานมันยังไม่ดีหรอกแต่ว่าเงินมันยังโอเคแต่พิมพ์ฝากนิดนึงเดี๋ยวมันจะมีดาวการเงินย้ายไปอยู่ในช่องที่ไม่ดีของชาวราศีมิถุนค่ะแล้วก็มันก็จะทำให้เงินเนี่ยมันติดขัดไปเลยถึงสองเดือนเพราะฉะนั้นช่วงปัจจุบันเนี่ยที่ชาวมิถุนแบบเฮ้ยได้เงินมาแล้วได้เงินมาง่ายจังเลยแล้วก็จับจ่าย
อา อาจจะต้องมีสติในการใช้เงิน เพราะว่าเตรียมรับมือกับ สอง เดือน
ใช่เตรียมรับมือเกือบสองเดือนเลยนะไม่รู้ว่าเตือนแบบเนี้ยเตือนช้าไปไหมแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะช้อปปิ้งอ่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันมาเยอะขนาดนี้โหกราฟมันพุ่งมากมันไม่มีทางเลยเว้ยที่มันจะตกลงไปอีกแล้วอ่ะเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวมันจะมีแบบสิ่งไม่คาดฝันเว้ยเพราะฉะนั้นมิถุนใจเย็นนะคะเดี๋ยวหลังจากวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปอ่ะการเงินจะไม่ดีแล้วลงเกือบสองเดือนหรือประมาณสองเดือนนี่แหละดาวอังคารย้ายโดยที่มันจะอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนเลยแต่ว่าจริงๆพอมาดูดาวย้ายอ่ะมันย้ายวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็เกือบแล้วเนาะชาวมิถุนต้องอดใจในการใช้เงินนิดนึงนะคะแบบว่าต้องกลั้นใจหน่อยนึงอ่ะแล้วช่วงนั้นอาจจะมีการเสียเงินเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเราแล้วเราเป็นสายช้อปปิ้งมีความเป็น shopaholic ในสายเลือดเราอาจจะแบบเฮ้ยช้อปปิ้งกองทุนไหม <laughs> สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนั้นเอาเงินไปเก็บไว้ในนั้นเพื่อให้เราแบบไม่อยากจ่ายตังค์
อืม อย่างน้อยก็ได้อะไรปันผลกลับมา
ใช่ใช่ใช่
อา ถือว่าเป็นการใช้เงินในอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ถูกต้องค่ะส่วนเรื่องความรักพิมพ์ต้องอธิบายอย่างนี้คนราศีมิถุนมีดาวความรักกับดาวการงานเป็นดวงเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลางานไม่ดีอ่ะมันจะสัมพันธ์กับคนรักหรือว่าเราจะเจอคนรักในที่ทำงานหรือเพราะว่าไปทำงานถึงเจอคนรักแล้วตอนนี้ดาวความรักชาวราศีมิถุนน่ะมันดูอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้อาจจะมีไปคุยกับใครก็ตามแต่ว่าตัวเราก็ยึกยักไม่ชัวร์ว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยเราอยากให้รอประมาณนึงซึ่งการรอที่ว่าเนี่ยอาจจะประมาณยี่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไปพร้อมกับดาวการงานที่ดีขึ้นแต่ว่าคุยกันแล้วแล้วมันดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องดูจังหวะในภาพรวมอีกทีเนาะแต่ตอนนั้นมันดีกว่าตอนนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งโสดและไม่โสดส่วนคน ไม่โสดอ่ะตอนนี้คุยกับแฟนดีๆหน่อยนึงนะคะตัวแฟนของชาวราศีมิถุนนะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวกับสถานที่ซึ่งสัมพันธ์กับเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็พอเปลี่ยนแปลงเยอะอะไรมันก็จะเปลี่ยนอ่ะอืมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆช่วงนี้คุยกันดีๆหน่อยคนมิถุนเองนะคะด้วยความที่ดาวประจำตัวช่วงนี้มันรวนอ่ะพูดจาอะไรก็จะแบบเราอาจจะปากจัดเป็นพิเศษจากที่เราไม่เคยปากจัดอย่างเงี้ยมาก่อนขอให้พูดเราได้เจ็บเหอะอยากให้เก็ตเจ็บจังเลยอ่ะแบบว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้เลยแต่วันเนี้ยฉันต้องให้เธอเจ็บให้ได้อ่ะ
อืม พูดแบบว่าใช้คำพูดที่ตรงแบบไปมาก ๆ
มันอาจจะเป็นถึงเจตนาเลยนะว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับฉันนะฉันต้องพูดให้เธอเจ็บให้ได้อ่ะเป็นฟีลเนี้ย
อืม
คือมิถุนจะมาแบบ energy นี้เลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะระวังเรื่องปากเจ็บที่เราทำใส่คนอื่นนิดนึงนะคะมันอาจจะบานปลายได้โอเคแอบยาวกว่าสัปดาห์อื่นๆอันนี้อาจจะแบบเป็นทดลองเนาะว่าชอบแบบนี้ไหมชอบแบบยาวๆไหมมีแบบ
อ่าแบบว่าได้ ได้เห็นในเรื่องของหลาย ๆ มิติเนาะ ไม่ว่าจะการงาน
ใช่
การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ อะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารายการสตาร์ราศีของเรายังคงคอนเซปต์ว่าเฮ้ยเราอยากอ่านดวงตามดาวย้ายแต่ว่าก็จะมีเรื่องอื่นมาให้ฟังในสัปดาห์นั้นด้วยนะคะก็ฝาก feedback กันด้วยเนาะว่าชอบแบบนี้ไหมหรือชอบแบบเก่ามากกว่านะคะยังไงก็ฝากรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast เนาะไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify นะคะแล้วก็อื่นๆนะคะฝากด้วยนะคะวันนี้แม่หมอกับน้องรุ่งไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ